มันควรจะเรียกว่าอะไรดีแก
มันต้อง มันต้อง The Thiefer
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
The Thief
คือคือเป็นขั้นกว่าของ thief
Yeah The Thiefer
เป็นแบบนูเนีย the thiefess ครูภาษาอังกฤษตีตายแล้วเนี่ย
งั้น โนเนียแค่ Thiefer Polly is Thiefest
The Thiefess
อ๋อพอลลี่ the thiefess แล้วก็ลูซี่
เออ
the thiefer อ่ะได้ได้ได้
ยายายา
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่า
ไม่ได้เลย
ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะแก
แปลว่าได้เลยแก คือแบบ
ได้ละแก มันได้ละแก
คือมันก็ได้แหละแก
นะ ไม่มันก็แปลว่าได้เลยแก
หอยแก
โอเคปุ้มมาถึงแล้วทุกคนอยู่ไหนกัน
ลูซี่อยากตีลิ้นตัวเองอ่ะ
เฮ้ยแก แกจะตีเรียนตัวเองทำไมอ่ะ คือแบบมันไม่มีประโยชน์เว้ยจริงๆเพราะครูมันไม่มีประโยชน์
เดี๋ยวมัน กูจะจมน้ำตายไหมเนี่ย โอเคไม่จม
ลาล่าอยู่ไหนอ่ะ
กลับมาถึงที่แล้ว
ไปหาลาล่ากันไหม
ทุกคนกำลังพูด
ได้เลยแก
จะเดินทางไปด้วยรองเท้า
กลับบ้าน
ไปกันเถอะแก
ไป ต้องแบบ ฉีกปากเยอะๆฉีกปากเยอะๆเกือบแล้วเมื่อกี้
แก
แก
ไปแล้วนะแก
ขอขอขึ้นด้วยได้ป้าแก มีคนบอกว่าเพราะว่าเทรนซิริมันตกไปแล้วใช่ไหมตอนนี้ หอยแก
คืออะไรอ่ะ
คือแบบ
อย่างนี้นี่เอง
หอยแกคือแบบมันดี
สองคนอยู่ตรงไหนอะ
มีคนบอกว่าไม่ไหวแล้ว ฮ่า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 
อยู่ไหนกันนะทุกคน
นู่นเนี่ยกลับมาแล้วอยู่ที่บ้านของ
กำลังพายเรือกลับ
คุณรุ่นพี่ไอชาที่เป็นบ้านที่แบบว่าเป็นบ้านที่แบบว่าแบบว่านะ
อ้าว
เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ เมื่อกี้ได้ แบบว่าเมื่อกี้คือใช่ คือเป็นบ้านที่แบบว่า
โอ้ย
แบบว่า
นะได้อยู่แก
ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่า
ก็ได้แหละ
ก็ได้ไง ก็บอกว่าได้ไงแก
แล้วแกรอยู่ไหนอ่ะ ปู
ฉันกำลังจะไปอะแก คืออยู่บ้านเซมอีกอันหนึ่งอะแก เนี่ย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 เห็นฉันปะแก
นี่ไงเจอแล้วอยู่ข้างหลังเรานี่ไงกำลัง let it go let it go มาเนี่ย
ไหนอะแก
อ้าวทำไมไม่
ไม่รู้
let it go แล้วอะ
จมน้ำ
ทำไมจม
เหมือน
พุ่งไป
เหมือนเหมือนโพไซดอนที่ผุดขึ้นมาจากน้ำ
ด้วย
ทำไมจมอะ
โมก็ไม่รู้เหมือนกัน ใครมีไม้ให้ปูนบ้าง
ตลกอ่ะ มันตลกมากเลยทุกคน มันเป็นคุณลาปูที่ค่อยๆจมลงไปในน้ำ
<laughs> หอยแกเราขอจมบ้างได้ปะ
ก็ตามติแกก็มาดิ อุ้ยนี่มันโถงใหญ่นี่นะ เอ๊ะ เอ๊ะ ให้ตายสิหยุดความ
งั้นเดี๋ยวเราไปส่งคุณมายะกลับบ้านก่อน
ได้มา
โอ้ย
นั่นน่ะ
โอ้ย โอ้ย โอเคมาเลยมาเลยมาเลย
คุณมายะไม่ลงเรือกับลูเซีย
ทำไมอ่ะ
ไม่
ไม่กลับบ้านเหรอ
โนเนีย เขาคงกลัวโนเนียกลับ
อ้าวไม่แย่
ทำดีมาก
เงินออกแล้วแกได้แหม
อะไรกัน
เราไปทลายกันนะคะ
ลูเซียอยากทำสำเนียงแบบนั้นได้มันคุณโฮคุสอนลูเซียหน่อย
สำเนียงแบบไหน
แบบแบบนั้นน่ะ
สำเนียงสำเนียงแบบ ก็แบบอ๋อ
มาสิเดี๋ยวสอนนะ
ได้เลยแก
ก็ได้แกร
ได้เลยแก
คือแบบ
ไปมากโอ้โหคือแบบ
สิ่งแรกที่ลูซี่ต้องทำคือลูซี่ต้องทำปากให้เหยียดที่สุด
จะว่า ใช่
เหยียดที่สุดเท่าที่จะทำได้ แบบให้มันเวอร์
แก
แบบ
แล้วเวลาเราพูดแกเนี่ยเราต้องแบบขยี้ตาด้วยแก
แก่ ใช่แบบอะแกรคือแบบคือแบบว่ามันมันสุดปังอ่ะ
แบบแกคือมันสุดปังอ่ะ
โอ้ยลูซี่ทำแล้วมันน่ารักอ่ะ มันไม่เห็นหน้ามันไส้เหมือนโฮคุเลย
ทำไมไม่น่าเหมือนใช่เหมือนผู้ทำเลย
นั่นสิ ว้าชาร์จพลังไฟ
คุณคุณโฮคุ
หืม
คุณโฮคุเคยดูคุณโฮคุได้ดูคลิปที่คุณโซน่าได้ฉายาใหม่ไหม
ยังไม่ได้ดูเลย
แต่ก็น่าจะได้ยินเกียรติศักดิ์ล่ำลือใช่ไหมล่ะ
ก็นิดนึง
ก็นี่นะ
ลูเซียเชื่อว่าคุณโฮคุ
ลาลา
ตกไปต่อหน้าต่อตาเลยกดคลิปนะคุณโฮคุ
กดชิปกดชิป
Oh my god อ้า
อ้าเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลาลาโอเค
เราเรากลับไปบ้านกันดีกว่าค่ะไปเลยลูกพี่
ถ้าโอคุตายก็เก็บของให้โอคุด้วย
แล้วก็มีนอน
เอาดิ
อ้าลาวาทุกวันนี้โอคุยังแยกซ้ายขวาไม่ออกเลย
ฮะ
ทำไมถึงไม่เดินล่ะ
โอคุต้องแบบ โอคุต้องคิดก่อนนิดนึงอะแบบโฮคุถนัดขวาใช่ไหมแล้วเวลาคนพูดว่าขวาอย่างเงี้ยโฮคุต้องคิดก่อนนิดนึงว่าโฮคุเขียนหนังสือด้วยมือไหนนะ <laughs>